ไกลอ่ะ หาละเห็นละ เห็นแล้วยังไม่เห็นเนี่ย หาไม่เจอเลย <coughs> มีของสักทีอ่ะ
ไหน
นี่
นี่กี่โลไปแล้วเนี่ย25 26ไปแล้ว
สามโลกว่าเลย
นี่อะ
แต่นี้ผมมันเนี่ยมันกินข้าวเนี่ย
คอมันดังออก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 อย่างเงี้ย ปากไม่หุบเลยเนี่ยหายใจไม่ค่อยดีอ่ะนะ
เละเต็มเลย
เสลดอ่ะ ไม่ได้ปั่นคอมันก็อย่างเงี้ย
ปัน
โอ้ยปั่นขนาดปั่นยังเมือกเยอะอ่ะ มันหายใจไม่ดีอ่ะนะ
ไก่กินปลา นู่นหัวปลา
นี่ รุ่น กล้องไม่โฟกัสอีกอะ
ต้องพัง
เฮ้ยไม่โฟกัสอะได้ละ
กุ๊ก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 
ได้เวลากินข้าวมัน
ไอ้นี่กินขี้ไก่
นี่มีเต็นท์นะ
ไม่มี ไอ้ของตะลันเอ้ยของตะเป็กจับ4 วันอ่ะหมดเลย ไม่ได้กินแล้ว รอทีเดียวหมดบ่อทุกบ่อเลย แล้วไก่ตาสีเขาว่าได้ไปตีตัว50,000อยู่ไหน
ขายหมดแล้ว
ไม่ใช่คนซื้อลุงสาเขาว่าเอาไปตีอ่ะ ตี50,000อ่ะ
ใครซื้อเขา
ตัวแดงๆอ่ะเพราะว่าตัวแดงๆอ่ะ
ตัวแดงกับพร
ตะพรไหม
แต่ขายตีจะไรผมรู้นะ สี ขาย1,000พอไปเอา5,000ไม่ขาย
ใครอ่ะใครไม่ขาย5,000มีคนเขาซื้อ5,000นะ
เงินติดต่อ5,000กันมันไม่ขาย พรไม่ขาย
ใครไปติดต่อ
มีคนมาซื้อยังไม่ซื้อ